สวัสดี May Day May Day วันนี้วันแรงงานนะคะ เรามาดูดวงรายวันกันแบบชิลๆโดยรวมโดยดูกันตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์เช่นเดิมนะคะ ใครไม่อยากดูของคนอื่นนะ ลากเลื่อนไปตามวันเกิดของตัวเองได้เลยค่ะ
3, 2, 1.
ชาวอาทิตย์คะวันนี้จะเป็นวันที่คุณมีความเหนื่อยล้าทางจิตใจ มีความเหนื่อยล้าทางร่างกายเยอะสูงมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะ เหนื่อยล้าทางร่างกายอาจจะเป็นเพราะว่าหยุดทำงานมา3วันนะคะ แต่มันเหนื่อยล้าทางจิตใจด้วยนะคะการเหนื่อยล้าทางจิตใจของคุณน่าจะเกิดจากการที่ชาวอาทิตย์เวลาคุณจะทำอะไร โดยเฉพาะเรื่องการงาน คุณจะมุ่งมั่นในการทำงานมากเลยนะ คุณจะทำไม่ได้แค่ให้งานมันแค่เสร็จๆไปอะแต่คุณแล้วเวลาคุณทำเนี่ยคุณจะทำให้มันดีที่สุด เหมือนงานที่ถ้ามันมีการแข่งขันนะคุณจะบอกว่าของคุณแค่ผ่านไม่ได้ ของคุณแค่เกรด A ไม่ได้ คุณจะต้องเป็นเหมือนระดับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแบบนี้คุณทำให้ร่างกายคุณเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ เวลาทำอะไรทางด้านจิตใจคุณเหนื่อยล้าแบบนี้แนะนำนะคะว่า แหมจะบอกว่าให้คุณปล่อยผ่านมันก็ไม่ได้นะ เพราะคุณเป็นคนที่จริงจังอยู่แล้วนะคะ เอาเป็นว่ามีความสุขกับสิ่งที่ทำแต่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร อย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้นนะคะ ให้ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วคุณอาจจะเจ็บป่วยจากการทำงานก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นห่วงนะ ชาวจันทร์คะ วันนี้เป็นวันที่ความก้าวหน้าบังเกิดแล้วนะคะ ถึงแม้จะเป็นมีเดย์แต่เป็นวันเริ่มต้นความก้าวหน้าในชีวิตคุณได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานชาวจันทร์ คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วได้รับการยอมรับนะคะ ในเรื่องของการเงินได้มาเป็นอันดับ2รองจากเรื่องการงานนะคะ คุณสามารถที่จะหาเงินได้จากการทำงานอยู่แล้วนะ เพราะคุณเป็นคนไม่หยุดนิ่งคุณเป็นคนที่รักความก้าวหน้า มันมีโอกาสไปได้ดีอยู่แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะ ทำไมมันถึงออกมาในเรื่องของการงานล่ะคะ มันแปลกไหม คุณควรจะใช้ชีวิตให้มีความสุขกับครอบครัวจะดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าพี่โบทายในเรื่องของกิจกรรมแล้วกันนะ ขอให้คุณใส่ใจกับครอบครัวนะคะ มีแฮปปี้ มีความสุขอยู่กับครอบครัวนะ และเมื่อไรที่คุณออกไปข้างนอก คุณจะมองเห็นโอกาสที่สร้างเงินอยู่เสมอจะดีกว่าค่ะ ชาวอังคารคะวันนี้วันแรงงานนะคะเป็นวันหยุดที่คุณใช้ชีวิตตรงกับวันหยุดคุณไปกิน happy มีความสุขนะคะเรื่องนี้ดีนะคะแต่ในเรื่องของความคิดของชาวอังคารคะบางครั้งคุณยังยึดติดอยู่กับในกรอบประเพณีอะไรหลายอย่างคุณยังอยู่ในสิ่งที่คุณมองรอบด้านเป็นปัญหา ไม่ใช่พื้นฐานของชาวอังคารนะชาวอังคารเป็นนักสู้สายบู๊สายลุยนะคะทุกสิ่งที่คุณมองว่าเป็นปัญหาคุณอย่าไปคิดเช่นนั้นคุณคิดว่ามันเป็นโจทย์ให้คุณต้องแก้ดีกว่านะค่อยๆแก้ไปนะเรียกว่าอุปสรรคปัญหารายล้อมนะคะและอย่าติดอยู่กับกรอบความคิดเดิมๆพยายามเอาชนะมันให้ได้ คุณต้องมองหาโอกาสให้ได้นะคะสิ่งดีๆรอที่จะยื่นมือเข้าช่วยขึ้นและสามารถสร้างเงินทองได้อย่างก้อนใหญ่ก้อนโตได้เลยนะคะขอให้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาที่รายล้อมคุณไว้นะคะ ชาวพุธคะวันนี้เป็นวันหยุดที่คุณยัง happy ในการที่จะอยู่บ้านชิลๆสบายๆแล้วยิ่งถ้าบ้านใครนะคะมีสัตว์เลี้ยงบ้านใครมีสวนหย่อมคุณจะสนุกมีความสุขกับการที่ได้อยู่ในสวนแห่ง สวงสวรรค์ของคุณเลยเชียวแหละก็ happy มีความสุขแต่จิตใจคุณนะคะคุณก็อาจจะรำคาญในสิ่งที่คุณมีด้วยนะคะแปลกไหมคนเราอ่ะจะเป็นเรื่องแบบนี้คือสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในมือเนี่ยคุณน่าจะไม่ชอบคุณอยากจะใฝ่หาในสิ่งที่ คุณไม่มีอ่ะแต่สิ่งที่คุณมีคนเขาอิจฉาคุณนะคะหันมองหาสิ่งดีจะดีกว่านะคะจะมาเบื่อหน่ายไม่มีประโยชน์นะคะและคุณโชคดีมากเลยนะคะวันนี้เป็นวันหยุดอุปสรรคปัญหาที่มันเคยเกิดก่อนหน้านั้นมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยกาลเวลานะคะเช่นคุณมีปัญหาทะเลาะกับแฟนก็ได้นะคะพี่บุ๊จะไม่เหมาว่าเป็นเรื่องแฟนหรืออะไรแต่อุปสรรคปัญหามันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเพียงคุณได้หยุดพักและหาความสุขเหมือนเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองนั่นแหละคุณจะมีพลังในการต่อสู้ต่อไปค่ะ ชาวพฤหัสคะวันนี้เป็นวันหยุดที่คุณไม่ได้ออกไปไหนนะคะคุณอาจจะติดแงกอยู่ที่บ้านอยู่แบบว่าก็ไม่ได้มีอารมณ์อยากจะอยู่แต่ก็ไม่ได้คิดอยากจะไปไหนก็เซ็งๆอยู่กับบ้านไปแบบนั้นนะคะระวังด้วยนะคะอยู่ที่บ้านก็จริงอาจจะมีความขัดแย้งกับผู้ที่มีอำนาจสูงกว่าก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณเป็นพ่อแม่คนแล้วคุณจะมีความคิดในการขัดแย้งด้วยตัวคุณเองด้วยนะคะความคิดคุณก็ขัดแย้งกันเองกับตัวคุณด้วยนะคะคิดแบบหนึ่งลงมือทำอีกแบบหนึ่งระวังไว้ด้วยนะคะก็เตือนในส่วนนี้ไว้นะวันนี้จะเป็นวันที่คุณไม่ได้ออกไปไหนแต่เป็นวันที่มันควรจะได้พบปะพบเจอกับใครนะคะถ้า ถ้าอยู่เฉยๆมันก็จะเฉาอะนะหรือวันนี้อาจจะเป็นวันที่อยู่ในช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกเดินไปในทิศทางไหนนะคะยังตัดสินใจไม่ได้อะ ก็เลือกให้มันวันนี้ก็ไม่ใช่วันที่คุณจะเลือกนะคะอาจจะเป็นวันที่คุณจะต้อง หยุดนิ่งและพินิจพิเคราะห์ลึกลงไปถึงความต้องการของคุณจะดีกว่าว่าคุณต้องการสิ่งไหนกันแน่ที่สุดนะและเลือกสิ่งนั้นไปค่ะ ชาวศุกร์คะวันนี้จะเป็นวันหยุดที่คุณยังคงตั้งเป้าหมายในการทำอะไร คุณเหมือนกับว่าตั้งไว้เลยว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรให้ได้นะคะถามว่าดีไหมการตั้งเป้าหมายดีนะคะและคุณก็จะปรับปรุงทำทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อไปสู่เป้าหมายเอาเป็นว่าถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุดคุณก็อาจจะตั้งเป้าหมายแบบนี้ว่าวันนี้ฉันจะเคลียร์บ้านให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยคุณก็ยังตั้งเลยนะและคุณก็ทำด้วยนะวันนี้อาจจะจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยย้ายนู่นย้ายนี่นะแบบนั้นก็ได้ถามว่าคุณยังคงจะต้องการที่จะทำงานขยันในการหาเงินไหมเดี๋ยวนี้ในการทำงานในการหาเงินไม่จำเป็นต้องออกนอกบ้านคุณก็ยังสามารถสร้างเงินได้แม้คุณจะอยู่ในบ้านนะคะจะทำอะไรวันนี้มีโอกาสที่สร้างเงินได้เห็นเงินได้เช่นนั้นเลยนะคะวันนี้ชาวศุกร์คะถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ขยันในการหาเงินก็แล้วแต่แต่คุณจะเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีเป็นคนที่สดใสน่ารักแล้วก็เป็นที่เอ็นดูของคนที่สูงวัยกว่าคุณจะมีบุคลิกของความเป็นเด็กที่อ่อนโยนอ่อนหวานและชอบช่วยเหลือคนนั่นเป็นเรื่องดีนะคะขอให้คุณเก็บสิ่งดีๆณวันนี้จำความรู้สึกนี้ไว้นะคะวันนี้จะมีแต่เรื่องดีนะคะการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีเลยนะคะ ชาวเสาร์คะ วันนี้เป็นวันหยุดที่ถ้าคุณอยู่กับครอบครัวนะคะถือว่าครอบครัวคุณเป็นคนที่ สร้างความสุขหรือคุณเองก็จะเป็นคนที่ชอบที่จะสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนะคะถือว่าครอบครัวเป็นสายใยที่ดึงคุณไว้ให้คุณยังมีคุณค่าอยู่ในนั้นจะดีกว่านะคะในเรื่องของความรักชาวเสาร์วันนี้ความรักถ้าแฟนคุณอยู่ใกล้ตัวระวังความขัดแย้งระหว่างคุณกับแฟนให้ดีนะคะระวังคำพูดคำจาไม่ว่าคุณหรือเขาอาจมีคำพูดที่ทิ่มแทงทำร้ายจิตใจกันได้ไม่อยากจะพูดให้แรงขนาดนั้นนะคะและมันมีโอกาสที่จะมีบุคคลที่3เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะพี่บุ๊คไม่อยากพูดให้มันถึงขนาดนั้นเอาเป็นว่าคุณ ต้องให้คุณค่าให้ความสำคัญกับ 1 ตัวคุณเอง 2 ครอบครัวคุณนะคะ 3 คือคนรักนะ คุณจะต้องไม่ทำร้ายไม่ว่าจะร่างกายหรือจิตใจนะคะ พยายามรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนนะคะ พยายามรับฟังเปิดใจรับฟังอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ เปิดใจในส่วนของคนโสดนะคะ ก็อย่าใจร้อนในการหาคู่นะ มีโอกาสที่ชาวเสาร์วันคนที่เป็นผู้หญิงชาวเสาร์นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีผู้ชายเข้ามาหาคุณนะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะ พูดจาไม่ดีกับเขาหรือว่าไม่ชอบเขาแล้วก็ตัดสัมพันธ์เขาไปนะคะ ในขณะที่ชาวเสาร์ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณก็ถือว่า คุณก็เป็นคนมีน้ำใจอ่ะพร้อมที่จะให้ความรักกับคนอื่นได้นะ แต่ถ้ามีคู่แล้วต้องระวังความขัดแย้งนะคะอ้อลืมไปอีกอย่างหนึ่งวันนี้นะ ถ้าเกิดจะมีการเดินทางอย่าขับรถเร็วนะคะ อย่าทำอะไรที่มันรวดเร็ว เพราะวันนี้ออกจะเป็นเรื่องของใจร้อนซะมากเกินไปนะคะ พี่บุ๊ก็ได้ดูดวงครบ 7 วันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครดวงดีพี่บุ๊ยินดีด้วยนะคะ ใครดวงแย่เราต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะ การดูดวงเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตเท่านั้น จะใช่หรือไม่ใช่แล้วแต่เส้นทางที่คุณจะเดินไปนะคะ ชะตาฟ้ายังไม่เท่าชะตาคุณลิขิตเองค่ะ